สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบกับช่องพาข้าวครัวนำเสนอเมนูตำบักหุ่งเด้อพี่น้องมาแซ่บนำกันเด้อจวดจวดอืมตำบักหุ่งของเฮามีต้มบักหอยพร้อมอืมพี่น้องโอ้เป็นตาแซ่บคักน้ำลายแตกพี่น้องมากินข้าวปลานำกันเด้อ
แต่อีหลีเด้อจ้ะ
ว้าวจวดจวดเลยพี่น้องอืมเบิ่งบักหอยเฮา
ดูมีเลยโชว์เขา
โอ้ บักหอยตัวบักยางไงเด้อพี่น้องเด้อบักหอยจูบเด้อพี่น้องเบิ้งก่อนน่ะอืมบักหอยคุณยายเข้าไปหามาพี่น้องอืมน้ำลายแตกมาแซ่บนำกันเด้อพี่น้องอืมมื้อนี้ช่องพาข้าวครัวก็ขอจบคลิปนำเสนอซ้ำนี้ก่อนฝากกดไลค์กดติดตามถ้าชอบพาข้าวครัวอีกเดี๋ยวช่องพาข้าวครัวจะมากินอีหยังแซ่บๆโชว์อีกเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย